เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ กาแฟวีวี่กาแฟลุงพลนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ วันนี้ลุงภูก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับพี่อุ๊บวิริยะให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ล่าสุดเลยนะครับเซอร์ไพรส์มากๆ เมื่อจู่ๆพี่อุ๊บวิริยะก็โผล่กลางงานพี่น้ำฟ้านะครับ ที่โฮมสเตย์คุณกิ กาแฟกกกอกเฉยเลย ซึ่งทุกคนที่อยู่ในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณน้ำฟ้าป้าแต๋น ทนายโดบิตะ และเหล่าทีมยูทูบเบอร์นะครับ ต่างก็ประหลาดใจนะครับว่าพี่อุ๊บมาได้ยังไง ไม่เห็นมีใครบอก และพี่อุ๊บก็ไม่ได้บอกใครด้วยนะครับ ซึ่งพี่อุ๊บเองบอกว่ามาให้กำลังใจพี่น้ำฟ้านะครับ หลังจากที่ผ่านดราม่ามาหยกๆ ซึ่งพี่น้ำฟ้าเองนะครับ พอเจอพี่อุ๊บ ก็ถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความซาบซึ้งใจนะครับ ที่นึกถึงและมาให้กำลังใจ และพี่อุ๊บก็ได้บอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยได้คุยกับทางหมอปลาไว้แล้วนะครับ ว่าจะมาเซอร์ไพรส์และไม่ให้หมอปลานะครับ บอกพี่น้ำฟ้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับ ที่ต่างฝ่ายที่เคยอยู่เคียงข้างกันในยามที่ทุกข์ใจ ก็ยังมีคนนึกถึงนะครับ และลุงภูเองนะครับ ก็อยากให้เรื่องนี้จบไวๆและให้ทุกคนเนี่ยกลับมารักกันนะครับ และเข้าใจกันเหมือนเดิม ทั้งลุงพลป้าแต๋นเองด้วย ก็อยากให้ปรับตัวเข้าหากันให้ได้นะครับ นึกถึงใจเขาใจเรา จะทำให้ไม่เกิดปัญหาตามมา เพราะจิตใจคนนะครับ บางครั้งมันอ่อนไหวง่าย อย่าทำให้รู้สึกไม่ดี บางครั้งเนี่ยมันเรียกความรู้สึกดีๆกลับคืนมายากนะครับ ด้วยรักและเป็นห่วงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบเสื้อให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับและด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ เสื้อนี้ไม่มีจำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสือผ้าคนละตัวนะครับ